สวัสดีครับ
ผม
ผมชื่อเด็กชายบุญยากรจำนานะ อยู่ชั้นป.1 เลขที่10ครับ จะมาอ่านมานะมานีบทที่20ครับ มานี แม่คะ เมื่อไร มานีจะ ได้ไปโรงเรียน แม่มานี ยัง ไม่ได้โต
ยังไม่
ยัง ไม่ โต ถ้าโตเท่า มานะ เมื่อไหร่ ก็จะได้ไป โล มานะมานี พี่คะ
พี่มา
พี่ มานี
พี่มา
พี่มานี
โนอะ
นะ
พี่มา
นะ ไปทำอะไรที่โรงเรียน มานะพี่ไปเรียนหนังสือ นะสี มานีไป โรงเรียน นี้
นี่
นี่ดี ไหม
ใช่
ใช่
หอมอไอ
ไหม คะ มานีมานะ ดีซีได้ รู้หนังสือ และมี ความ
และมี
และ
นี่
มี ใจ
ปอเอือนอเพื่อนเพื่อนเอก
เพื่อนเยอะ มานี มานีก็ มี เพื่อน นี่
เพื่อนชออือชื่อชื่อเอก
ชื่อ ชูใจและ ปิติ มานะ ปิติ ก็เป็น เพื่อน ก่อน
ขอองอ
ของ พี่ ชูใจ เป็น ผี
พออูภูภูโต
ผู้ หญิง ใช่
หอมอไอ
ไหม มา นี ใช่ คะ เขา
ยออะงอ
ยังไม่ ได้ไป โรงเรียน มานะปี
บีปออี
ปี
หอนออานานาเอกนานาโท
หน้า มาลีก็จะได้ไป โรงเรียน มา นี บี น่า สุดใจก็ น่า จะได้ไป โรงเรียน นะคะ นา หนา ลา หลา ไหวไหว หนังหนัง
นั่ง
นั่งหนัง
นั่งหนัง
นั่งหนัง ลังลัง
ลัง
คัง
ลัง
ลัง
หอโลอะงอ
หลัง คันหลัง
หลัง
ไม้
มอไอไม
ไม่
หอมอไอ
ไหม
สระอา
หอนหอวอาวา หอนออานาหอวออามาหอ รออาลา
สระอี
หอวออีหวี หอนอ
หอนอ
นออีหอ
หอนออี
อี หวี
หอนออี
นออีหมี หอมออีหมีหอรออีหลี
สระอู
หอวออูหูหอนออูหนู หอมออูหมู หอรออูหลู
สระไอ
หอ ไอไหวหอนอไอไหนหอมอไอไหมหอรอไอไหล นาจุดตาย จุดตาย อะไร
หองออนอ
งอนหอมอนอหมอน หอมนอ
หอ
นอนอน หอรออางอหลาม นอหลาน หอ นออะงอหนัง หอรอวอะงอหวัง
หอลออะงอ
หลัง หอว
หอยอ
หอยอหญิงงอหญิง
หอ
หอยออุงอหยุง
หอยออุดอ
หยุด หอ
หอ
ยอโอดอหยุด หอ
ยอ
ยองอ
หอยออดอ
หยอด หอยออางดอหยาน
หอยออาดอหยาด
หอยออาดอหยา
เอาเลย
หอนอ อามอหนาม
อืม
หอรออามอหลาม หอยออามอหยาม หอเอ
หอลอแอมอ
หอรอเอมอแหลม
สระอำ
หออาหา หาเอกหา หาโทห้า
เอาจัด เอาต่อ หอนำ
หออาหา หาเอกอา หาโทห้าหาหาห้า หอรออาหนา หนาเอกนา หนาโทหน้า หนา หนาหน้า หอมอไอไหม ไหม ไม่เอกไหม ไม่เอกไหมไม่ต้นไม่ ไม่ไม่ไม่ หอยออายา ยาไว้ยาเอกยายาตัวยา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  หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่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 ตัวใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ คออะคะคอเอกค่ะ นอนนะคอ นาเอกนา นะนา นาจุดตาย หยุดแล้ว หอ นอไอไดหอไอมอไหหอมอยไม่ไม่ไม่
หอเด็ดเด็ด หอมอไอใหม่ใหม่เอก
ไม่
หอวอ
หอวอไอไวไม่โทไว้ หอยอไอยาไม่โทยา หอยอหญิงหอหญิง
อ่านดีๆ
หอยอไอใหญ่ไม่ใหญ่ หอนออาหนาไม่โทได้ หนู หนู
หอมออู
หมู หมา หมี หมี อะไรอะ
หอลออุงอ
หลง หอลอไอไหลไม่ไกล
หอมออูหมูมูเอก
หมู หอมอ อหมอดู หมอดู อะไรนี่ หอนอ หอหนาน
หอนอ
ไม่โทนั่น
หอนออานานาโท
นะ หอลออะงอหลัง
เอา
หอ วออะงอหวัง บอยไปไม่โดนป้าย
วอไอไวไวโท
ไว้หวังไว้ เก่า
หอมอไอใหม่ไม่เอก
ไม่ ไป ไหน หอ
นออะงอหนัง
หนังสือ
ชอไอชัยชัยเอก
ใช่
หอรออือ
หรือ มือ ไหน ไอ้นี่
หอนออนอนอเอก
หน่อไม้ ไฟ ไม่ เค็ม จัด
ขอเอก
ขออีบอเข็ม ขออะดอขัดเข็มขัด หอ มออะ ดอหมัด หอ มออาหมา หมัดหมา ขาหมู
หอมออู
หมู ขาหมู ดู หมี ปีหน้า
หอยออายายาโท
ย่า ขา
ย่าคออาคา
ขา ผ้า ไหม ผู้ใหญ่ ผู้ หญิง วิ่ง หนี หา หวีผม ลม
ยออินอ
เย็น มอง เห็น ปล่อย เป็นเพื่อน สวัสดีครับ